เดี๋ยวสาวตาดำก็มาข้างหม้อข้าวก่อนจ้า เช้านี้ก็อุ่นข้าวเย็นจ้า เพราะว่าเมื่อคืนนี้พากันกินเนื้อย่างเด้บ่มีไผกินข้าว หม้อข้าวสุกสาวตาดำก็สิข้างหม้อน้ำร้อนให้บ่าวรันนี่กินกาแฟก่อนจ้า
น้ำร้อนหรือยังเอ่ย
ยังจ้า
สวัสดีครับบ่าวรันนี่ครับผม
สวัสดีสาวตาดำจ้า
อี พี นี้ก็มาเจอกันช่วงเช้าๆนะครับผมกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดูเหมือน
<laughs> บรรยากาศดีเนาะ
ดูเหมือนฝนจะตกแน่บ่ตกแน่ครับผม
โอ้
อี พี นี้ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะวันนี้เนาะ
แม่นจ้า
ไม่รู้จะไปไหนวันนี้ครับผมก็ว่าจะไปหาอยู่หากินก็ ไม่มีอะไรให้หาเลยช่วงนี้ตอนนี้ก็รอแค่ เห็ดละโงกออก แต่ว่าเห็ดเผาะนี้ไม่รู้นะวันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นไปประมาณ สี่ห้า วันแล้วครับผม
ยังออกอยู่เด้บ่ละนี่เห็ดเพาะน่ะ
ใครบอก
แม่เว้า
บอ
แม่น
ไปบ่ล่ะตรงบ่าย
ไป <laughs>
<laughs> มา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ถ่ายวิถีชีวิตยามเช้าที่เถียงนาให้ชมกันแล้วกันนะครับผมก็ชีวิตบ้านๆเนาะอยู่ไร่อยู่นาหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตชนบทนะครับตอนนี้น้ำยังไม่ร้อนเนาะ
แม่น แม่นจ้า
ไปเดี๋ยวไปเอาวัวออกก่อนครับผมก่อนที่จะ ทำกับข้าวก่อนที่จะเอ็ดเวียกอย่างอื่นเนาะกาแฟก็ยังไม่ได้ทานเลยนะครับ ตื่นมาก็ไปขุดแปลงผักให้สาวดำอีกหนึ่งแปลง ว่าจะขุดวันละหนึ่งแปลงนะ แต่วันนี้เนี่ยได้ครึ่งแปลง <laughs> ยังไม่เสร็จหนึ่งแปลงอยู่เพราะว่าดินมันแข็ง อ่ะตอนนี้เดี๋ยวไปเอาวัวออกก่อน
ไป
ไป ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดนาฬิกาครับผมประมาณหนึ่งโมงนะ แต่ลมนี้แรงมากนะครับ พายุเข้าไหมเนาะช่วงนี้ไม่ได้ดูข่าวพยากรณ์อากาศเลยครับผม
ป้านี่บอบ่าวรันนี่ขุดแปลงผักให้สาวตาดำนะ
แมน
โอ
ใหญ่พอ้ไหม
แต่เสียอย่างเดียวบ่ใหญ่สำคัญเด้ค่าโก๊กมะเขือแม่นบ่
<laughs> มันติดต้นมะเขือ
โอ้บ่เป็นหยังจ้า
แล้วก็ ว่าจะขุดอีกแปลงหนึ่งก็ต้องขนดินตัวนี้ออกก่อน
โอ้คน
เพราะว่ามาเทดินไกลเกินนะครับ เป็นที่เล่นของเด็กๆเลยตอนนี้
หมากคือพี่สังนี่เด้
อ่า
<laughs>
ตองแตงกระตองแตงตองแตงบ่ ตองแตงกระตองแตงตองแตงบ่ป้าคือเปื้อนแท้นี่
หัวหยองท้องกุ้ง
ป้าเมฆเพิ่นอาบน้ำให้เมื่อวานนะครับ แต่ชอบลงโคลนมากอันนี้นะ ปูนตุ้งตุ้ยก็อยากเล่นด้วยตุ้งตุ้ยบ่ ไปเอาวัวออกไป ไปเอาวัวออกไป อ่า ไปเอาวัวออกกันครับผม ดินก็อยากแห้งๆเลยนะครับฝนก็ไม่ตกนะแต่ว่ามืดครึ้มทุกวันทุกวันนะครับ
แมน
เอ้ยคอฟฟี่ไปเอาวัวออกเร็ว
ป้า
คอฟฟี่ก็มานอนรบอยู่นี่เนาะ ฟี่สวัสดีครับหรือยังพี่ สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับอ่าสวัสดีแล้วเด้อ ไปเอาวัวออกไป
คอฟฟี่คนเก่ง
บริชอบมาหน่อยเล่นน่ะนะ <laughs> คอฟฟี่บริชอบน้องๆเด้อ ไปคอฟฟี่เอาวัวออกไปเร็ว ต้นพริกบารนี่ก็ไม่ขึ้นนะครับผมมันน่าจะ โดนน้ำนี่แหละ เนาะน้ำน่าจะขังเยอะตรงนี้นะแล้วก็ ไม่ขึ้นเลยนะครับ
แม่นจ้ามันบ่มีโอกาสแห้งเลยเด้ในนี่นะ
<laughs> เปียกชื้นตลอดตรงนี้นะ น่าจะไม่ได้กินดอกพริกตรงนี้นะ
บ้าเป็นดอกเลยได้นี่บาลนี่
เป็นดอกแล้วบ่
แม่น่ะได้หมากกระเต็มอยู่น่ะ
แต่มันไม่ค่อยมีใบเลยเนาะ
แม่นกระยามันดอก
ช่วงนึงนะแดดร้อนมากนะครับผมแดดเผา
นี่นี่ขันเป็นหมากแล้วอ้วนคือพี่สังนี่
เป็นหมากเดียว
เป็นหมากเดียวพอ
โอ
<laughs> เป็นลายหมากสิกินบ่เบิด
้ ปีหน้าเราต้องเอาดินมาถมอีกจะบอกเลย
ป้า
ไม่ถ้าเราจะปลูกพริกเนี่ยเราต้องถมขึ้นให้สูงๆอีกนิดนึงนะครับ
บอกแล้วนี่เห็นอีหยังอยู่บ่นี่
จะไปด้วยทั้งหมดเลยบ่
มาเบิ
ตุงตุ้ยพาลูกกลับเร็ว
ด ไปไปลูกเมื่อไหม
ตรงนี้เขาก็ดำหน้าหมดแล้วนะครับผม นู่น อันนั้นน่าจะเป็นเจ้าสุดท้ายแล้วที่ดำ <laughs> ตรงนี้ <laughs> แล้วก็ท้ายสุดก็คือเรา
แมน บัดสุดท้ายนะมีแต่เฮาแท้ๆโลดที่ดำนาอันพากันกองก้นอยู่งงงง
<laughs> ไม่เป็นไร เราทำนาแบบชิวๆนะครับผม เพราะว่าข้าวยังเต็มเล้าอยู่นะ
นั่น <laughs>
ไม่รีบนะครับ นี่อันนี้ข้าเจ้าก็รอฝนอยู่นะ นี่รอฝนตกนะครับ ไปวัวก็เหลือตัวเดียวนะครับ อีกสองตัวนะเอาขึ้นไปไว้สวนแล้วเพราะว่าไม่มีหญ้าแล้ว อันนี้ก็น่าจะอีกประมาณ สองสาม อาทิตย์จะเอาขึ้นไป ให้เล็มๆหญ้าแถวเลาะริมถนนก่อนเนาะ
จ้า
อู้มะละกอข้าเจ้าคือเป็นคักแท้นี่
บ่แล้วนี่
ฮะ
มักละกอบ่เป็นหยังแต่แนมไปเบิ่งโอ้
ปลาตองแตง
ย <laughs>
หุ่นจะเอาวัวออกจากคอกแล้วบ่
มานี่ลูก
ปลา
ปบล่ะมาพี่มาพี่
<laughs>
พี่มาพี่ลูกแล้วแล้ว
พูน
โอ้
พูน
ยมาหาอีแม่นี่อยากมาหาอีแม่
พูน
ใช้แงงเด้ เบิ่ง ไป
ออกทางยังบ่ได้เด้อ ไปเลย <laughs> ต้องทำคอกไว้แล้วนี่มันตามหลังตลอดเลยนะตอนนี้นะ
ต้องได้มัดไว้คือเพนด้าคอฟฟี่เพนด้าแล้วล่ะปะเอางัวออกปะ
อืม โอ้ดื้อแท้
ไปลูกไปไปออกหากินหญ้าเร็ว
ไปผูกอยู่ริมถนนนู่นนะ
บอลนี่ไปเลยเด้สาวตาดำยันมาแหละน้ำหลัง
มาเลย คอฟฟี่ได้งวแล้วคอฟฟี่
ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้า
บอลนี่กับบอลออกไปหมัดไกลเด้จ้าเพราะว่ายันลูกๆน้ำหลัง เพราะว่าลูกๆมาตั้งหลายโตมาตั้งห้าโตผู้ใดมือนี่นะ <laughs>
<laughs> เหลือตัวหนึ่งบอกมาด้วยนะ
เหลือแต่อันแง้งบ่มา แง้งน้องต้องแต่ง
ไปไปไป ป้าพาเดี๋ยวมาพี่สั่งดีอันนี้เนาะ โอ้
ไปลูกไป
พาได้หาหนูแล้วปะนี่พู หาหนูแล้วเด้อ
<laughs>
บ่เคยออกจากเถียงนาเด้นี่
เพิ่นบ่เคยมาจักเถื่อได้มาน้อย
เนาะ มันน่ะร้องเอ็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 งอยู่ ไปไป เร็ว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 เด็กๆมาเร็ว
ไปลูกไปกลับไป
ไปไปไป พูนพูนพูนตกคะนาแล้วนะ
แซงอีกมีแซงอีก
ตุ้งตุ้ยพามาน่ะ
ไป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 
ตุ้งตุ้ยก็อยากไปด้วยแล้ว
บ่ได้อุ้มเด้บอลนี่จังหน่อยสิเป็นหมาขี้คาน <laughs>
ไปหากินกาแฟก่อน
กลับไปลูกไป
คอฟฟี่ยังมาก่อนบอกคอฟฟี่
ไปแง้นแง้นไป
ไปเร็วมาเร็ว
ไปไป มาลูกมาโอ๊ย
พูนตุ้งตุ้ยกับคักเด้อตุ้งตุ้ยกับได้มานำนะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ้โหโอ้โหคือเก่งแท้ล่ะลูกหืมโอ้โห
ยังไม่ได้เอาถั่วขึ้นเลยนะเช้านี้นะนี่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 
ป้า
ยอดถั่วนี่ บรนี่ก็เอสเวียตั้งแต่เช้านะครับผม
ลามไปเบิดแล้วเด้บ่ละนี่ สิขึ้นเครืออยู่บ่นี่
เอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นเชือกหน่อย อืม
<laughs>
เริ่มขึ้นแล้วนี่น่าจะบัวเหลืองคือด้านหลังเนาะด้านหลังน่ะเหลืองเหลืองนะครับผม
มันถึกฝนและผัดถึกแดดเด้ทั้งหลังนะ
เนาะ ช่วงก่อนแดดร้อนมากนะครับ แล้วผ่านมาโดนฝนโดนฝนแบบดินชุ่มทีนี้นะ เหลืองเลยนะครับ หวังว่าจะได้กินเนาะถั่วเนาะ
ได้กินอยู่ดอกจ้างามอยู่
ปลูกแค่แถวเดียวนี้ก็พอนะครับ
นี่ ตั้งหลายคันเป็นหลายสาวตาดำสิเก็บส่งตลาดน้ำได้ข้างนี่นะ
แต่แถวนี้วันนี้ว่าจะชวนปลูกข้าวโพด ข้าวโพดที่กินฝักนะ
อ๋อ ทางนี้บอก
สักสามแถวใช่ ปลูกอย่างละแถวสองแถวสามแถว
คือมาถึกใจแท้เนาะบ่าวละนี่เนาะ
โอ้ เดี๋ยวจะพาปลูกว่ามันปลูกง่ายมาก
ข้าวโพดนะบ่
แม่น แต่ไปซื้อเมล็ดก่อนขีดละร้อยสี่สิบนี่แหละ
เอาเถอะ เอาทั้งสีเหลืองสีขาวเด้บ่ละนี่
แม่นบ่มีว่าสีขาว
มี
เดี๋ยวไปดูก่อนเขาเจ้าแบ่งขายดิ ถ้าซื้อถุงใหญ่นะมีอยู่แต่ว่าถ้าแบ่งขายนะต้องถามเขาเจ้า
โอ้
ไปหากินกาแฟก่อนครับผมได้ยินว่าเช้านี้จะทำเมนูอะไรนะ
ผัดกะเพราบอ สุปหน่อไม้บอ
เห็น คือเห็นแม่เผาหน่อไม้ไว้เมื่อคืน
ทั้งผัดกะเพราทั้งสุปหน่อไม้เด้บอละนี่
ป้ามีแต่ของแซ่บๆก่อนอื่นขอกินกาแฟก่อนได้ไหม
จ้า
อ่าวันนี้ไม่ได้ไปไหนครับผมเอ็ดเวียกอยู่ที่อ่าที่ยางนานี่แหละท่านจะขุดแปลงผักเนาะวันนี้ว่าจะเคลียร์กองดินกองนี้ อ่าให้เสร็จแต่สองวันแล้วยังไม่เสร็จอยู่นะ <laughs> เพราะว่าวิ่งหน้าวิ่งหลังอยู่เนาะ พ่อก็ว่าจะไถสวนปลูกข้าวโพดอีกด้านบนเดี๋ยวดูก่อนเนาะว่าจะไปไหนวันนี้ ไป ดูน้ำร้อนให้หน่อยครับผมร้อนหรือยัง
ป้าใส่ว่าสิไปกินกาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว อยากกินต้มปลานิลอยู่นะ
ป้า <laughs> มันสิได้อยู่บ่ลาบ่ละนี
ได้
่
ตั้งแต่ซื้อผายิงผาอันยิงปลานี่มาเนี่ย ได้ปลาห้าหกตัวเลย
โอ้เอาเลยจ้า
ได้ที่สระตัวเอง
จ้า เอาเลยลองเบิงลองเบิง
<laughs> เอาหัวอาหารมาหว่านหน่อย ปลานิลตัวใหญ่เหลือสองตัว
จ้า หวานนี้เลยบ่
แม่มาไป ชึบอืมนี่เอาจุ่มๆกันเลย รอปลาตัวใหญ่มาโอเค
มาหรือยังบ่ละนี่
เดี๋ยวดูก่อน มาอีกมาอีกมาอีก มัน ฮะ เหมือนจะรู้เนาะวันนี้เนาะ
<laughs>
ปกติเนี่ยมาใกล้ๆอีกดิ
สิบ่ได้สิทธิ์เบ็ดเอาบ่น้อ
โบขึ้นเลย
เด้เด้ เลยเลย
เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย
อยู่ไส
เรียบร้อยโดนแล้ว
แม่นบ่เนาะบ่ละนี่
เอา เอาบ่ถูกบ่
โอ้ย
เอาเมื่อกี้มันตีลังกาเลยดิ เอา บ่ถูกที
บ่ถึก
เอา
มันเสียวข้างเด้บ่ละนี่
เอา
เรียบร้อยเรียบร้อย
เมื่อกี้มันตีลังกาเลยดิ
เรียบร้อยจังใดล่ะ
โอ้ยเนาะ
เป็นจังใดเมื่อกี้นี่มาได้แล้วได้แล้วเนาะ เอา ไปเพื่อสิได้กินก็บ่ได้แม่นของง่ายเด้อนี่เด้อ
มาเลยแบบนี้ฮะ
เอาเลยเอาเลยจ้า
พร้อม โอ้โหอยู่ไกลแท้ เดี๋ยวนะ ต้องเอาให้ได้นะ แม่อยากกินหลายวันแล้วต้มปลานี่
เอาเลยเอาเลย ว่าแต่มันสิขึ้นมาอีกอยู่บ่น้อ
บอกขึ้นมาเลยตัวใหญ่นะ
บ่ได้กินจ้อยแม่นบ่
สง สงสัยจะบาดเจ็บไปแล้วนะครับ
<laughs> บ่ละนี่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเด้หน่อไม้แม่เผาไว้หน่อบักใหญ่
<laughs> อยากกินต้มปลาเนาะ
พูนมันไปข้างเมืองนั่นแหละพู
เนาะ หัวอาหารมันกระจายแล้วครับผมเมื่อกี้เนี่ยหัวอาหารมันจุ่มกันปลามันก็มารวมกัน
พูน
ปลาไปคุยพูดหรอบ่
แม่น
บ่ได้กินหรอ
มัน มันอิ่มแล้วหัวอาหารมันคงสิบ่มาใกล้ดอกจ้า
อ้าววันหน้าก็ได้ ไม่ได้แล้ววันนี้ เจ้าของว่าเขายิงปลาบ่แม่นแม่นบ่
เบิ่งดู
นี่เห็นไหมโยนเตะลงไปนะ
ไปสิได้อยู่บ่ล่ะ
เอ้า บ่ถูกบ่
<laughs>
<laughs> ยิงโชว์สักหน่อยนะครับ เอ้าบ่ถูก
อยู่ใสอยู่ใส
<laughs> บ่ถูกโอ้ยบ่แม่นอะไร
แม่กับพ่อก็ออกมาแล้วจ้า ผู้
ว่าสิเอาปลานิลมาต้มแม่เอ๋ยบ่ได้เลย <laughs> รักกะแท้ บ่ขึ้นมาเลย ยิงพลาดดอกแรก
แม่ออกมากินนี่ก็ได้ไก่ออกมานำเนาะแม่
อืม
ได้ยินว่าเพิ่นขึ้นไปเบิ่งก้าเป็นจังใดแม่ก้าอยู่นาเฮา
กาก็งามอยู่มันแดง
<laughs> ดู จักแดงจักหน่อยเด้แม่วะ ก้าบ่มีน้ำเนาะแม่เนาะ
อืม
เอาบ่ซุปหน่อไม้บ่
หน่อไม้ไว้สุบมือแรงจ้า
โอ้ว่าจะกินซุปหน่อไม้แซ่บๆเอามาเป็นอย่างปิ้งไก่แล้วก็บัดนี้จะผัดกะเพรา
จ้า
ไปให้แม่ปิ้งไก่สุกพอดี ค่อยมาผัดกะเพรา ไปกินกาแฟก่อนเนาะไป โอ้ไก่บ้านเนี่ยเนี่ยเสียบเด้อ
เอาน้ำฮ้อนมาส่งจ้า เป็นตะม่วนแท้เนาะบ่าวรันนี่เนาะ
อ้าวฟ้อนได้ไหม
โอ้ย <laughs> บ่กินกาแฟบ่
ดิฟให้เลย
โอ้ยเดี๋ยวมันบ่แซ่บเด้บ่าวรันนี่
ร้อนไหมเอ่ย อุ้ย
โอ้ย <laughs>
ร้อน โอ้น้ำร้อนจริงๆนะเนี่ย น้ำร้อนเลยเนาะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆจ้า
บ่เป็นหยัง
อ้าว <laughs> ตอนเช้าขาดกาแฟไม่ได้เลยนะครับ ต้องดื่มทุกเช้า เป็นกาแฟดริฟนะครับผม ดริฟก็คือใช้น้ำร้อนผ่านกาแฟ แล้วก็จะมีรสกาแฟ ออกมานะ วันนี้ก็พูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าพูดเป็นหลักการของกาแฟจริงๆบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเลย ก็ต้องพูดให้เข้าใจ
แม่ว่ากินข้าวแล้วสิชวนไปดำนาเด้บ่าวรันนี่
หืม
สิชวนไปดำนาเด้จ้า
ไหวอยู่บ่ล่ะ
ไหวตัว
ดำนาแถวบ้านบ่าวรันนี่ครับผมก็ครึ่งวันนะสองร้อยบางท่านเข้าใจผิดนะครับผมว่าวันหนึ่งสองร้อยไม่ใช่นะครับผมก็ครึ่งวันนะ
แม่น
วันหนึ่งนะสี่ร้อยนะครับผม
ถ้าเฮ็ด โอ ที ก็ห้าร้อยจ้า
ใช่ ถ้าแบบว่าเรา เอ่อ ไปรับจ้างตอนเช้าเนาะ แบบเจ้านายังไม่เสร็จประมาณนี้ดำไปแล้วจะเที่ยงแล้วป่ะนี้ยังไม่เสร็จเขาก็จ้างต่ออีกชั่วโมงละห้าสิบบาท ได้เพิ่มอีกนะ ก็ไม่เสมอไปได้วันละสี่ร้อยนะ
สาวตาดำสิ
บางวันก็ห้าร้อย
สาวตาดำสิดำฮอดอันแปดโมงแลงพู้นละ <laughs> ชั่วโมงละอัน
ไปเลย
ห้าสิบบาท
บ่ไหวดำนาเจ็บเอวเลย อืมหอมมากเช้านี้ บรรยากาศแบบนี้นะครับผมเหมาะแก่การดื่มกาแฟมากๆน่าจะไม่มีแดดวันนี้เนาะ ไม่มีแดดหลายวันแล้วนะครับผม จะมีก็แค่ช่วงบ่ายๆเนาะบ่ายๆก็ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ มืดครึ้มอีกนะครับ แดดเนี่ยไม่ค่อยเห็นเลยประมาณห้าหกวันนะครับ มีแต่ไม่ อ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างเดียว อ่าแก้วปิ๊กอยู่ไหน สรุปไม้ซุปใช่ไหม
บ่จ้า บ่ได้สุปหน่อไม้
ผัดกะเพราโอ้ อ่าหนึ่งเป๊กจัดไป อืม
เพิ่นแบ่งให้คือว่าเมียเพิ่นสิกินนำนี่เด้ <laughs> ที่ใดแท้เย็นยามใดสาวตาดำบ่เคยยกเข้าปากจักเทื่อ
ช่วงนี้ไม่มีคนกินกาแฟด้วยอาจารย์เติงก็เร่งงานนะผมจะไปออกงานที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เขาเชิญไปดิ เชิญไปออกงานสามวันที่จังหวัดขอนแก่นชวนบอลนี่ไปยุบอลนี่ไปโอ้ย ติดงานอาจารย์เติงเอ๋ย ไม่มีเพื่อนกินกาแฟแล้วช่วงนี้ ดริปอีกนิดนึง ยังไม่ถึงปริมาณที่ต้องการประมาณสองร้อยมิลลิลิตร นี่ดริปกาแฟไม่ยากครับผม ง่ายๆ แต่ก็อร่อย อืม เอาไหม
บ่กินจ้า
ไม่เป็นไรวันนี้กินเอง
แบ่งให้เจ้าของ
อ่าสดชื่นนี่ไปไหมวันละสองร้อยนะ หลังเทนนาเรานะ
โอ้ยกินข้าวก่อนเด้อจ้าจั่งสิไปรับจ้าง สาวตาดำกะสิซอยหมูให้บ่าวรันนี่เพิ่นผัดกะเพราก่อนจ้า บ่าวรันนี่บอกว่าเอาสามสั้นเด้
กินแต่หมูต้องอ้วน
กินแต่หมูเดี๋ยวก็อ้วนดอกแม่วะ
อ้วนดีนะ
<laughs>
มันเผ็ดเอา
โอ้ เออไม่ไม่ไม่ แม่ก็กำลังให้อาหารเด็กๆนะครับคุณนะ <laughs> เด็กๆก็กินข้าวได้แล้วนะครับนี่
เป็นเผ็ด
โอ้
เป็นเผ็ดตัวนะ
ครอบครัวหมานะครับโอ้ คนละถ้วยคนละถ้วยเลยนะโน่น น้ำซุปไก่นะครับนี่นะ
เจ้าว่าถ้วยบ่หัวกับบ่จักบ่โตนะ
โอ้ ครอบครัวหมา <laughs> เตรียมเครื่องเสร็จหรือยังเอ่ย
เหลือแต่ตำหมักเพชรเด้บ่าวรันนี่
โอ้ปลา หมูสามชั้นนะครับ โอ้โหแซ่บแน่นอนผัดกะเพรารอบนี้ เอาพริกเยอะๆต้องการแบบ
จ้า
เผ็ดจี๊ดจ๊าด พร้อมครับผมเชฟทำงานแล้วตอนนี้ น้ำมันลงปลาย
เอาแซ่บๆเด้อบ่าวรันนี่
สูตรบารานี่แซ่บอยู่แล้วนะครับ คั่วพริกกับกระเทียมก่อนอันดับแรก แต่ให้ไฟร้อนก่อนนะ อุ้ยร้อนอยู่นะ แต่กระทะไม่ร้อนนะครับ คั่วเลย ไฟแรงเดี๋ยวมันจะ
ป๊าด
ควัน
สมบอกว่าอยากได้เพชรอีหลีเนาะ
เผ็ดๆไปเลย ใส่หมูลงไป โอ้โห สามชั้นล้วนๆนะครับ หมูน่าจะสุกแล้วครับผม ปรุงเลย สูตรบารานี่ไม่ยากครับผม <coughs> ผงกะเพรา ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวนิดนึง ซอสหอยนางรม หมดเลยนะครับผมเอามีนิดเดียว หมดแล้ว <laughs> หมดเลย เอา อันนี้ซอสปรุงรสนิดนึง แป้งนัวจักหน่อย น้ำตาลนิดนึง หนึ่งช้อนน้อย รสดีไม่ใส่นะ โอ้โหสีสันนะครับอันนี้ ใส่แครอทกับหอมหัวใหญ่ครับผมอู้เพิ่มสีสันสักหน่อยนะครับกะเพราไม่ค่อยใส่สุกก่อนกะเพราลงไป
ป๋าพอจะโยนกะเพราลงไปหอมถ่วนๆเลยเนาะบ่าวรันนี่เนาะ
ขายขายทำขาย
อื้อหือ
ขายครับผม
ป๋าเป็นตาแซ่บคักแท้นี่
สุกเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับผม จานนี้ขายห้าสิบบาท อืมสีสันเป็นไง
อืมเป็นตาแซ่บหลายจ้า
โอ้นี่ห้าสิบบาท
จ้าแล้วแต่
พ่อกับแม่ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้โอ้จะทำของหวานเลยบ่แม่อ่าจะทำของหวานแตงไทย ใส่กะทิเนาะแม่เนาะ
ปกติ
โอ้โหกินข้าวเพิ่งอิ่มทำของหวานต่อนะครับแม่วันนี้
อยู่
เอามาใส่แตงไทยนี่แม่
ซื้อ
ซื้อเอาบ่
อ๋อลุงบ่อึด
โอ้ของเราก็มีอยู่แต่ว่ามันเน่าเนาะ
อืมเน่าเน่าก็
ไป
จังหวะหน่อย
กินข้าวสองคนเรา
จ้า
พ่อกับแม่ทานก่อนเรียบร้อยนะครับ พ่อก็ขึ้นไปเอ็ดเวียกแล้วอยู่สวนนะครับ มาครับผมทานข้าวเช้าด้วยกันครับ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
พ่อกับแม่ก็กินก่อนเรียบร้อยนะครับ
แซ่บบ่
ปิ้งไก่บ้าน อือหือ
เหลืองอ้อยห้อย
แม่กินก่อนแล้ว แม่บอกกินได้ผัดกะเพรานะ <laughs> แม่บอกค่อยชอบของซื้อนะครับ ไม่ใช่ของซื้อสิ ถ้าเป็นเมนูผัดผัดทอดๆแม่ไม่ค่อยกิน แม่อยากกินแต่ปิ้งปูปิ้งปลาประมาณนี้
อืม
เป็นไง
แซ่บหลาย
ฝีมือวันนี้ไม่ตก อืมทำขายได้เลยยี่สิบบาท
อุ้ย <laughs>
ขายแพงไม่ได้นะครับอืมบหวานพอดี แต่บ่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่
ต้องตำพริกแห้งใส่อีกนิดนึงกะเพราต้องเอาจี๊ดจ๊าดนะอืม